สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ วันนี้ค่ะเรนอยู่กับรถ Toyota Camry คันนี้เลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดนะคะ ใส่เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของกล้องติดรถยนต์นะคะ และยางลดเสียงแบบสอดค่ะ เดี๋ยวเรนจะพาไปดูด้านในเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เรามาดูกันที่อย่างแรกเลยตัวยางลดเสียงแบบสอดนะคะ นี่เลยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ ทั้ง 4 บานประตูแบบเต็มบานนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของลดเสียงลมเสียงกระพือนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวขอบยางนะคะ เสื่อมช้าลงอีกด้วยนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของกล้องติดรถยนต์นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบรนด์บูลอยนะคะ นี่เลยเป็นกล้องหน้านะคะ รับประกัน 2 ปีนะคะ พร้อมติดตั้งนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้ากันต่อเลยค่ะ ฟังก์ชันในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวรีโมทค่ะนี่เลยเราใช้เป็นตัวรีโมทเดิมนะคะ สามารถสั่งงานทั้งเปิดและปิดนะคะ จากตัวรีโมทได้เลย เดี๋ยวเรนสั่งปิดค่ะ นี่นะคะ ตัวรีโมทนะคะ เราใช้เป็นตัวรีโมทเดิมไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ ที่ปุ่มเปิดด้านหลังก็สามารถกดเปิดได้เลยแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นสวิตช์ปิดฝาท้ายด้านนี้ค่ะสั่งปิดลงมาแบบนี้ได้เลย และที่ขาดไม่ได้จะเป็นในส่วนของระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ปิดเหมือนกันนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเตะปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ แล้วก็มี safety นะคะ เป็นการหนีบแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น safety ความปลอดภัยนะคะ ตัวระบบกันหนีบ เดี๋ยวเรนจะพาไปดูด้านหน้ากันต่อนะคะ จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหน้าคนขับ นี่นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดหน้าคนขับค่ะ เช่นกันเลย เราสามารถสั่งงานได้ทั้งกดเปิดแล้วก็กดปิดนะคะ จากตัวสวิตช์ด้านหน้า ก็เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ในรถ Toyota Camry นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากอัปเกรดใส่ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ JSPRO ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจฝาท้ายไฟฟ้า P2M Auto Shop by JSPRO นะคะ ยังไงวันนี้ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ที่ช่อง JSPRO ด้วยสำหรับวันนี้เรนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ